หลายคนอยากสร้างภาพสวยๆด้วย เอ ไอ นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพแบบ step by step ตั้งแต่เริ่มเข้าแอปพลิเคชันเลยนะคะ โดยแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้คือ Gemini นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงลองดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะแนะนำวิธีการเขียน prompt แบบง่ายๆ แบบไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เชื่อว่าถ้าดูคลิปนี้ก็น่าจะทำตามได้นะคะ
เริ่มจากที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ ถ้าใครใช้ Android ก็ Play Store ถ้าใครใช้ Apple ก็เป็น App Store นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดค้นหาหรือว่า Search นะคะ พิมพ์คำว่า Gemini แล้วเราก็จะมาเจอแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ที่เขียนว่า Google Gemini เป็นโลโก้สีรุ้งแบบนี้นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดเปิด กดเปิด คราวนี้มันจะให้สมัครค่ะ ก็ให้สมัครโดยใช้บัญชี Google นะคะ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยค่ะอ่า เวลาเราจะคุยแชทนะ มันมีคำว่าแชทใหม่เห็นไหมคะ แชทใหม่ เราก็จะใช้ตัวแชทใหม่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างรูปภาพแนะนำว่าตัวโมเดลที่อยู่ตรงกลางด้านบนค่ะ ให้เลือกเป็น สองจุดห้า Flash ซึ่งมันจะ default ให้อยู่แล้วนะคะ คราวนี้เราอยากจะฝึกสร้างภาพด้วย prompt ชิ้นแรกของเราโดยที่แบบเอ้ยเรายังไม่เคยใช้ เอ ไอ ตัวไหนในการเขียน prompt เลยนะคะ เริ่มจากการเขียน prompt ง่ายๆก่อน โดยที่แบบไม่ต้องไปนึกถึงโครงสร้าง structure อะไรเลยนะคะ ให้เราเริ่มชินก่อนนะคะ ไปที่ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะที่มันเป็นปุ่มวงกลม สอง ปุ่มแล้วมีขีดๆ กดมาค่ะ ให้มันเด้ง pop up ขึ้นมา มันมีคำว่าสร้างรูปภาพที่มีรูปกล้วยค่ะ กดไปทีนึง จากนั้นก็พิมพ์เลยค่ะ แมวส้ม ตัวอ้วนอ้วนพิมพ์แมวผิด นอนอยู่ริมหน้าต่างเอาแบบสร้างง่ายๆ กดที่เป็นสามเหลี่ยมค่ะ เพื่อที่จะ run สร้างภาพ รอสักพักนะคะ อันนี้บัญชี Google แบบฟรีก็สามารถสร้างได้ ตอนนี้เห็นไหมคะ prompt สั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะสร้างรูปภาพได้แล้ว และสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม น่ารักมากเลย และถ้าสมมติว่าเราอยากจะสร้างรูปภาพให้มันหน้าเหมือนเรา แล้วเราอยากจะอ้างอิงหน้าเหมือนเรา แล้วเราก็ยังไม่รู้จะเขียน prompt ยังไงนะคะอ่ะกดเครื่องหมายบวกเข้าไป กดไปที่คำว่า Gallery แล้วก็เลือกเลือกรูปภาพอ้างอิงของเราหนึ่งรูปอ่ะสมมติว่าเป็นรูปนี้นะคะ ก็บอกว่าเปลี่ยนให้ใส่ชุดจีนโบราณ สีแดง ยืนกลางร่มท่ามกลางหิมะในเมืองจีนโบราณ โอเคกด run สำหรับคนที่แบบยังไม่เคยสร้างเลยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขียนสั้นๆแค่นี้เลย ก็จะได้รูปภาพมาแล้ว เห็นไหม อย่างสวย ไม่ได้สวยธรรมดา ก็เรียกว่าสวย อืม ก็ยังไงก็ลองดูนะ ไม่ยากเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเริ่มนะคะ
คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเข้าสู่วงการ เอ ไอ นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ